เมียสวยอะ หาเมื่อไหร่ก็หาได้ ถูกไหมพี่เทือง ที่ฉันแหลงอะ แต่เมียโบ๋เนี่ย เติ้นอีไปหาไหนไม่ใช่ของหาง่าย เพราะว่าถ้าโม่แล้วเนี่ยซักผ้าให้ตัวทุกตัว ซักผ้าถูบ้าน ออกไปทำมาหากิน ทำกับข้าว ซักกางเกงใน ไม่ใช่คนนอกใจ แต่ว่ามันโม่ ถึงไม่ใช่หาง่ายนะ คุณสมบัติพวกนี้เอามาแต่ไหน นี่ฉันกำลังแหลงถึงฉัน เข้าใจไหมพี่เทือง อย่าให้ฉันรู้นะว่าตัวเติ้นนอกใจฉันนะ แลเดินไปตะ ฟังมั่งไหมที่ฉันแหลงอะ พิรุธจังหูแล้วเนี่ยอยู่อะ ตัวอีไปหาไหนนี่คือแลว่า ต่อให้ฉันอยู่โบ๋พรือก็หัวใจฉันสวยอย่างกับนางฟ้าเตอเลย แต่ไม่จะมานั่งซักผ้าให้ตัวอยู่พันนี้ไหม ถึงตัวไปหาโม่สวยมามันอีทำเหรอ ฮะ แต่ไปปล้ำกับโม่สวยๆ เด็ก 18 19 มันแต่มาปล้ำซักกางเกงในเปื้อๆ ตัวเลย แต่ต้องซักให้มันแล้ว ฟังมั่งไหมที่ฉันแหลงอยู่อะ แลเดินไปตะ เดินไปตะ เออ ไปไหนก็ไปเลย ไป ไป ไปให้พ้นๆ นะ พอแหลงเรื่องนี้ทำมาจากสีหน้าพาขึ้นหัวซะจริงแล้ว ถึงไม่ต้องหยิบอะไรไปนะ พาแต่ไข่ไปอันเดียวพอ ถ้าออกไปข้างนอกอย่างอื่นไม่ต้องเอาไป เพราะว่าไข่นี่ฉันถือว่าไม่ใช่สินสมรส มันเป็นสินส่วนตัวเติ้น เติ้นพาไปเลย ไปลุงไหนตรงไหนก็เรื่องของเติ้น แต่ของไหนที่เป็นสินแต่ว่าหามาได้ระหว่างที่ฉันแต่งงานกับตัว เป็นสินสมรสทุกรายการนะ ห้ามมาแตะต้องนะ มันต้องแบ่งให้ถูกต้องนะ อย่ามายุ่งนะกับไอ้สินสมรสฉันนะ เอาไปตะ อีไข่อันหนึ่งที่พาเวก็พาไปตะ ฉันไม่ได้แต่หวงเบลออยู่ ฉันไปหาอื่นก็หาได้ แต่ว่าฉันไม่ใช่คนนอกใจ ฮัลโหล เออ พี่ตอกเหรอ เออ มันไปซะแล้ว นั่นแหละ เดี๋ยวไปหานะ ยังอยู่ที่เปลวเหมือนเดิมนะ ยังไม่ได้เลื่อนขั้น ยังเป็นสัปเหร่อเหมือนเดิมเหรอ เออ เดี๋ยวน้องไป เออ ไปธุระสักเดี๋ยวใจ กะ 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 เออ พาเป็ดไปกัน พาไปเลี้ยงไว้ที่เปลวสองตัว กะ กะ